ก็บอกแล้วว่าด่านมันไม่ควรจะมี เห็นไหมพูดได้ไม่นานเป็นเรื่อง เห็นยัง ตำรวจไปวิ่งกระชากไรเดอร์ล้ม มันก็มีนะบางเม้นมาบอก ถ้าไม่ผิดแล้วจะหนีทำไม ถ้ามองจากในคลิปอะไรเดอร์น่ะไม่ได้วิ่งเข้าไปหาด่าน เหมือนกับว่าขี่มายูเทิร์นแล้วเผอิญเจอเข้าใจป่ะ เผอิญเจอแล้วด้วยความตกใจแล้วรู้อยู่แล้วว่าผู้โดยสารมันไม่ได้ใส่หมวก คนน่ะ ชั่วโมงนั้นน่ะเจอตำรวจแล้วรู้ตัวเองผิดแล้วก็ต้องเลี้ยวธรรมดาแต่ในช่วงที่ คว้าได้ไม่ทันน่ะ ก็ไม่ควรจะวิ่งตามไปไปไล่จับไล่คว้า จริงๆก็ควรจะ ควร ควรจะวอให้ข้างหน้า มีอยู่นะป้อมหนึ่งอ่ะด้านหน้า ควรจะวอให้ด้านหน้าออกมาดักจับ แค่นั้นเองยุคนี้มันทันสมัยแล้วมันหมดยุคที่ต้องไปวิ่งล่าวิ่งไล่จับมันคนละยุคแล้ว เขามีอะไรให้คุณใช้นะไฮเทคเยอะแยะ มันไม่จำเป็นต้องไปวิ่งไล่ขนาดนั้น มาเม้นเม้นก็เม้นมีไม่เยอะหรอก คนเป็นร้อยเม้นอยู่สองเม้นที่จะแบบว่าด่านควรมีพวกผิดกฎหมายจะได้หมดไปผมถามหน่อย ต่อให้คนทำถูกกฎหมายหมดเลยนะแล้วคุณคิดเหรอว่าด่านมันจะไม่มี การการจับการออกใบสั่งมันจะไม่มี มันก็มีอยู่ดี ถึงจะใส่หมวกทุกคนนะมันก็มีมันก็มี คนโดนจับอยู่ดี เพราะถ้าไม่ได้ข้อหาหนึ่งเดี๋ยวก็มองหาอย่างอื่นอย่างงุ้นอย่างนี้หาความผิด เขียนใบสั่งจนได้ คิดเหรอว่าด่านมันจะไม่มี ก็มีอยู่ดีแต่งดตั้งนะดีที่สุด ปกติที่เขางดตั้งด่านคุณคิดว่าไม่มีคนโดนจับอ่ะ ถามถามจริงๆคนรู้จักใกล้ๆตัวไม่มีใครโดนใบสั่งกันเลยฮะในช่วงที่เขางดตั้งด่านเนี่ย ก็มีโดนจับอยู่เรื่อยๆอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยเขาจับได้ไงโดยที่งดตั้งด่านก็หายอยู่ตามป้อมไง แล้วก็ตามใต้ทางด่วนก็เห็นกันเยอะแยะน่ะพอทีนี้ คนเขามาทำคลิปว่าทำไม เขางดตั้งด่านทำไมมีมายืนจับเขาก็พูดไปว่า อันนี้เป็นการกวดขันวินัยจราจรอ่ะ เรางดตั้งด่านแต่มีการกวดขันวินัยจราจรอ่ะก็ให้มีอย่างนั้นก็มีไปแต่อย่างน้อยไม่ได้เป็นด่านที่เอากลวยมา ขวางถนนถูกว่ารถมันก็ไม่เดือดร้อน มันก็วิ่งกันได้ อ่ะแล้วจะให้กลับมาตั้งด่านตั้งกลวยกลางถนนเพื่ออะไรวะ เอออย่างเดิมก็ ก็มีให้จับอยู่ทุกวันอยู่แล้ว นะและไอ้คนมาเม้นก็ไม่ได้คิดถ้าไม่ตั้งด่านก็มีพวกผิดกฎหมายอย่างเงี้ยไม่ใส่หมวกเยอะแยะ ไม่ไม่ให้ตั้งด่านเขางด